เห็นไหมอ่ะอย่างนี้เลยโอ้โห หอมมากบอกเลย จัดจ้านเข้มข้น คือมันมีความเข้มข้นผสมความ สมุนไพรหอมๆแล้วก็แบบนัว เราจะไปฟันดำวิธีไหนให้มันเท่ขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วทำเสร็จแล้วอ่ะ ยิงฟันดำดำ CY เทปนี้นะครับจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูที่เรียกว่าสุดหรูมากๆในอาหารอิตาลีนะครับและที่สำคัญคือว่าหากินยากไม่ใช่ว่าเดินเข้าไปในร้านอิตาเลียนแล้วจะแบบหากินได้นะมีชื่อว่าสปาเกตตี้ซีฟู้ดซอสหมึกดำนั่นเองนะครับเป็นเมนูที่กินเข้าไปแล้วอะเวลายิ้มออกมาแล้วจะมีเสน่ห์มากเลยเพราะฟันจะดำเมี่ยมเลยอะเมนูนี้นะครับความอร่อยของเขาเนี่ยอยู่ที่หมึกดำนั่นเองนะเพื่อนๆสามารถที่ซื้อหมึกดำมีหมึกดำขายเป็นแบบ2แบบแบบที่เป็นซองนะครับที่ผมซื้อมาทีมงาน krua.co ซื้อมาแพ็คคู่60 บาทพระเจ้า หรือว่าถ้าเพื่อนๆตามหาแบบเป็นกระปุกนี้ก็ได้ กระปุกนี้ก็จะแพงหนักขึ้นไปอีกแต่ว่าถ้าเทียบต่อปริมาณแล้วเนี่ยกระปุกเนี่ยจะถูกกว่าแบบซองเนาะซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ได้มีทุกที่นะครับเพื่อนๆก็ไปลองจัดหาดูนะเห็นเขาบอกว่าออนไลน์ Shopee Lazada ก็น่าจะพอหาได้นะครับเพราะฉะนั้นค่อยๆตามหากันไปนะครับแต่ว่า ควรมีไว้ติดครัวเหมือนกันนะ กลิ่นนี้พิสูจน์ได้ว่าเรายังไม่ติดโควิดอย่างแน่นอนนะฮะเพราะว่า กลิ่นหมึกชัดเจนมากอันนี้มีความกลิ่นปลาหมึกกลิ่นทะเลนะครับ ลักษณะของเขาจะมีความข้นนะมันเป็นเพสอะเนี่ยมันข้นๆอย่างเงี้ยนะครับเราจะไม่ได้ใส่เยอะนะต่อพาสต้า1จานอาจจะใส่ประมาณสักช้อนชา2ช้อนชาไม่เกินนี้นะ มันจะออกเค็มทะเลน้ำทะเลเลยอะมีเปรี้ยวนิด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 นะก็เป็นรสอูมามิของน้ำทะเลใช้ได้ใช้ได้ ใช้เท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ว่าเส้นพาสต้าของเราต้องไม่มีพื้นที่สีขาวให้มองเห็นเลยอันนี้คือหัวใจ เราจะทำเป็นสไตล์ซีฟู้ดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีอาหารทะเลอย่างกุ้ง หมึกนะหาตัวใหญ่ๆไหนๆเราทำอาหารหรูแล้วเราก็ใช้กุ้งแชบ๊วยไปเลยกุ้งทะเลตัวยักษ์จานหนึ่งนะครับต่อที่หรูๆเนี่ยมันก็จะมีกุ้งประมาณสัก3ตัว หมึกอีกสักหั่นแว่นไปเลยนะเอาง่ายๆ หมึกนะครับหมึกกล้วยหมึกมี ถุงหมึกด้วยอันนี้คือถุงหมึกส่วนใหญ่แล้วนะครับหมึกที่เขาเตรียมขายแบบถูกลอกหนังไปแล้วสีขาวอะ ถุงหมึกยังไม่เหลือแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเลือกที่เป็นแบบหมึกที่สดจริงๆอะเราถึงจะสามารถที่จะแยก กระเปาะหมึกของเขาออกมาอย่างนี้ได้หมึกของหมึกเนี่ยมีส่วนประกอบก็คือ เมลานินนะครับแล้วก็เมือกผสมกัน เวลาศัตรูเข้ามาใกล้เนี่ยเขาจะพ่นหมึกออกไปเพื่อพรางตัวหมึกจะได้หนีไปได้นะครับอาหารไทยที่ใช้หมึกกับพวกต้มหมึกดำอะไรเงี้ยอร่อยมากๆนะเพื่อนๆลองไปหากินดูนะครับเกียวไว้เคยทำนะ เราทำความสะอาดตัวหมึกของเราให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็จะหั่น เป็นแว่นไว้เลยนะฮะ แค่นี้เองง่ายๆ ไม่จำเป็นต้องลอกเปลือกลอกผิวเขาอะไม่จำเป็น จากนั้นเนี่ยตั้งหม้อน้ำ ลวกเส้นนะเคยพูดหลายทีแล้วสุกแต่ไม่นุ่มมีความกรึบกรึบข้างในเรียกอาเดนเต้นะฮะข้างสลากเขาจะบอกว่าควรจะต้มเท่าไหร่แนะนำอย่างนี้ ลดเวลาต้มลงมาสักครึ่งถึง1นาทีแล้วแต่ความชอบนะต้องไปทดลองเอาเองใช้น้ำเยอะๆเดือดแรงๆเกลือเนี่ยต้องผสมลงไปให้รู้สึกว่าเป็นน้ำเค็มอ่อนๆเส้นชนิดนี้นะครับสปาเกตตี้เราจะต้มประมาณสัก9นาทีแต่ว่าเพื่อนๆบอกอีกทีนะ เราใช้ยี่ห้อไม่เหมือนกันต้องดูข้างซองโอเค น้ำเดือดแล้วนะจ๊ะเราก็จะลงปุ๊บ ให้เส้นจมน้ำให้หมดก่อนจมสิจมจม จมน้ำเราก็จับเวลา9นาทีนะครับระหว่างที่เราต้มเส้นนะครับเรามาเตรียมเครื่องสมุนไพรที่เข้ากันได้ดีกับจานนี้มากๆเลยนั่นคือมีกระเทียมพริกสดใบโหระพานะครับโอ้โหเรียกได้ว่า combination นี้เนี่ยตายไปเลยนะเพื่อนๆเตรียมง่ายๆนะกระเทียมเนี่ยเราจะบุบแล้วก็สับหยาบเราไม่ต้องการละเอียดมาก เราจะซอย ใบโหระพาเตรียมเอาไว้ด้วยนะครับ เส้นครบเวลาแล้วนะครับห้ามรอช้า ความเป็น al dente เนี่ยอยู่ตรงนี้เพราะว่าการทดเวลาของเราเนี่ยมีความหมายเพื่อ เราจะไม่เอาเส้นไปล้างนั่นเองนะครับเพื่อนๆ เราจะเอามาเกลี่ย เขาก็จะสุกต่ออีกสักหน่อย เริ่มกันเลยนะครับสำหรับการผัดสปาเกตตี้ทะเลซอสหมึกดำนะหมึกดำนะฮะเรามีทั้งหมึกถุงที่เราขุดมาได้จากตัวปลาหมึกของเรานะ แล้วก็มีหมึกที่เราซื้อมาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ทั้งสองอันใช้ช้อนสะอาดตักเขานะมันจะได้ไม่ปนเปื้อนนะครับตั้งไฟเลยดีกว่าตื่นเต้น แล้วเราก็ ไวน์ขาวนะครับพาสต้าที่มีทะเลเป็นส่วนประกอบนะครับมันจะใช้ไวน์ขาวในการดับกลิ่นแล้วก็เสริมรสชาตินั่นเองนะไวน์ขาวกับทะเลคู่กันเป็นหนึ่งเดียวน้ำมันมะเกิกเอ้ยน้ำมันมะกอก โอ้โห อันนี้มีแกดเจิตเยอะเนี่ย เราจะรอให้ร้อนสักครู่ กุ้งนะครับลงไปก่อนนะครับตัวใหญ่สุกยากกว่าปลาหมึกนะ ต้องกะให้ของทะเลของเราเนี่ยสุกพอดีตอนทุกอย่างเนี่ยรวมตัวกันด้วยนะผมจะลงกระเทียมกับพริก ลงไปเลย นะครับ แล้วก็ตามด้วย หมึกนะที่เราหั่นเตรียมมาไว้ นะครับ ไฟแรงตลอดทาง ให้ทะเลเราเด้งโอ้โห <coughs> พริกลงไปแล้ว สุดยอดขั้นตอนถัดไปไวน์ขาวนะครับขั้นตอนนี้ใส่ไปเลย ใส่ไวน์ขาวให้ซูซ่า ตามด้วยหมึก แล้วก็หมึก แสบตาด้วย จากนั้นนะครับ ตามด้วยเส้นเลย เราจะผัดส่วนผสม ให้เข้ากันนะครับความเค็มจะได้จาก2ส่วนเนาะ ส่วนที่เป็นหมึกดำแล้วก็ปลาหมึกด้วยนะครับโอ้โหอันนี้ดำละเริ่มละเริ่มละ ถึงตอนนี้นะครับผมปิดไฟแล้วทุกอย่างเข้ากันได้ดีละปรุงรสนิดเดียวหยิบมือตามความชอบด้วยเกลือนะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ว่ามันเค็มอยู่แล้วนะไม่ต้องปรุงเยอะโหระพาสับเราโรยเข้าไป แล้วก็แค่เคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเท่านั้นเอง ขอบอกว่าไม่ให้เห็นสีโหระพาเลยนะเราต้องคลุกเคล้าให้มันแบบเมี่ยมอ่ะ โอ้ย โอเค ดำเบอร์นี้ได้ก่อได้กะโอเคนะลงจานดีครับ นี่นะฮะ กินพาสต้าหมึกดำเราก็ต้องดำใช่ไหมอ่ะอย่างนี้เลยโอ้ย หอมมากบอกเลย จัดจ้านเข้มข้น หมึกเด้งกรอบ คือมันมีความเข้มข้นผสมความ สมุนไพรหอมๆแล้วก็แบบนัว เป็นเมนูที่ทำง่ายและอร่อยมากๆนะครับ อยากให้เพื่อนๆลองดูแล้วก็พอเราตัดด้วยชีสพาเมซานชีสขูดตอน on top อีกทีนะ มันแบบ อร่อยมาก เราจะไปฟันดำวิธีไหนให้มันเท่ขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ พาสต้าหมึกดำซีฟู้ดทำได้ง่ายๆลองเอาไปทำกันดูแล้ว challenge ทุกคนเลยนะทำเสร็จแล้วอ่ะ ยิงฟันดำๆประกวดหน้าตาสวยๆส่งการบ้านมาให้ทุกคนอวดกันด้วยนะครับอย่าลืมว่าผมทำได้คุณก็ต้องทำได้ Cook it Yourself นะครับ